ล้างเห็ดปวกจั่งใดบ่ให้แตกบ่ให้หักล้างง่ายๆเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สุคนจ้า มาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปาสิเอาเทคนิคการล้างเห็ดปวกมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะจ้ะกับสิเอาวิธีการถนอมอาหารแบบคนอีสานเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นถนอมอาหารไว้กินไว้โดนๆได้ฝากลูกฝากเต้าไปกรุงเทพกรุงไทยจ้ะพี่น้อง เก็บได้จนว่าเป็นปีพุ่นละจ้ะพี่น้องจ้าเอ้าขั้นตอนแรกเนาะจ้ะสาวปาสิพามาเบิ่งวิธีการล้างเห็ดเนาะจ้ะนี่ละจ้ะพี่น้องได้เห็ดปวกมาเฮาก็สิมาขูดขูดขามันออกจังซี่ละจ้ะพี่น้องอู้ยได้หลายๆก็ขี้ขลาดเนาะพี่น้องเนาะแบบหลายบักคักปีนี้ถนัดถนีกินเห็ดปวกอีหลีจ้ะพี่น้องจักว่าเพิ่นเอามาฝากอีย่าแหน่เอามาสู่อีย่ากินเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็อีย่าซื้อต่างหากจ้ะก็คือมื้อนี้ก็อีย่าซื้อจ้ะพี่น้องนี่สามถาดบักใหญ่ๆจ้ะพี่น้องตาสะออนคักมีตั้งแต่ดอกงามๆตอนเพิ่นเอามาขายที่แรกๆนั่นก็มีแต่ดอกจุ่มๆจุ่มกว่านี้อยู่พี่น้องหันซ้ำสิได้เฮ็ดมันก็สวยเนาะพี่น้องจนว่าบานทิ่มเบิดพี่น้องอู้ยเบิ่งติล่ะก็บ่บานแห้งเนาะจ้ะถ้าบานแห้งก็รุ่นบักผู้เฒ่ารุ่นละจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็นี่ล่ะจ้ะเฮาก็มาขูดขี้ดินต้องใจเย็นเด้พี่น้องขูดขี้ดินค่อยขูดออกขูดออกนี่ล่ะจ้ะเห็ดกินยากสุดก็แม่นเห็ดปวกนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะถามว่าแซ่บบ่มันก็แซ่บอยู่นั่นล่ะแต่ว่าบางคนเพิ่นก็ว่าบ่แซ่บแล้วแต่คนมักเนาะจ้ะมามื้อนี้ก็เทิงแม่บ้านแม่ไผล่ะจ้ะมาซอยกันจ้ะ อีย่าซื้อไว้ก็เพิ่นไว้เฮ็ดซอยคือเก่าจ้ะแม่บ้านแม่ไผเจ้าเก่าขาประจำเด้จ้ะพี่น้องนี่เฮาขูดแล้วเรียบร้อยเฮาก็เอาลงไปแช่น้ำเกลือเด้จ้ะพี่น้องแช่น้ำเกลือแล้วเฮาก็มาลวกน้ำร้อนนี่ล่ะจ้ะนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเทคนิคการล้างเห็ดปวกบ่ให้แตกให้หักให้ขาดนี่ล่ะจ้ะพี่น้องล้างง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องเฮามาลวกน้ำร้อนจักน้อยๆพอให้มันยุบเนาะจ้ะเฮาก็มาล้างอีกน้ำหนึ่งล่ะจ้ะพี่น้องคือลูบออกแบบง่ายๆสบายมากเลยจ้ะนี่อันนี้ก็สิเป็นขั้นตอนการล้างที่แรกเนาะจ้ะเอาแช่น้ำเกลือไว้ขี้ดินมันก็สิคูลงพื้นนะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาต้มนี่ล่ะจ้ะพี่น้องบัดนี้ใส่หม้อใหญ่เด้จ้ะลวกไปนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะอู้ยขี้ดินคูออกเบิดเลยจ้ะแบบเกลี้ยงบุนๆเลยพี่น้องง่ายจ้ะง่ายคักหลายจ้ะพี่น้องแต่ก่อนสาวปลาล้างสาวปลาก็ค่อยลูบออกแบบดอกสดๆนั่นเนาะพี่น้องมันก็แตกก็หักจังซี่บุ้ยอันนี้ทั้งว่าจับวีจับฟาดพี่น้องเบิ่งติล่ะกำแกงกำแกงอยู่ <laughs> แกงพะนะแกงจักแปลว่าหยังล่ะภาษาไทยก็แกงนั่นล่ะพี่น้องแกงในน้ำให้ขี้ดินมันออกเนาะจ้ะ
แล้วก็มาหายใส่ถุงแช่ช่องฟรีซกินได้เป็นปีจ้า